สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้มาชวนเพื่อนๆรับประทานนะคะ อาหารเที่ยงด้วยกัน อาหารเที่ยงของ เค เค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆง่ายๆเรียบง่ายก็คือ วันนี้มารับประทานนะคะ มาม่าต้มยำ เพื่อนๆ มาม่าต้มยำ ใส่ไข่ต้มนะจ๊ะ มาม่าต้มยำสามเกลอนะคะ เพื่อนๆ ไข่สามฟอง นะคะ มาม่าต้มยำ สามเกลอนะคะเพื่อนๆไข่สามฟอง กลัวไข่มันจะร่วงลงข้างล่างเพื่อนๆ เคเคทำงานวันนี้ก็มารับประทานอาหารเที่ยงถึงเวลารับประทานอาหารเที่ยง ก็ต้องทานอะไรที่มันง่ายๆเรียบง่ายนะคะ ไม่ใช่ไปนั่งทำกับคงกับข้าวอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเคเคขายของเป็นขายภาพเขียนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นภาพเขียนที่อยู่ด้านหลังเคเคไหมนั่นแหละนะเคเคก็ขายนะคะเพื่อนมีอาชีพเป็น sales girl นะคะ salesman นะคะ เขาเรียกว่า sales executive นะคะ เพราะว่าเคเคก็อายุมากแล้วแล้วก็ มีประสบการณ์ในการขายของมาเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยน่ากินนะคะเพื่อนๆน่ากินไหมนะคะมาม่าทำเองค่ะเพื่อนๆใส่มาม่าซองครึ่ง นะเพราะว่าถ้าซองเดี๋ยวเดี๋ยวมันน้อยไปนะคะเพื่อนมีผักบุ้งนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะ ใส่ผักบุ้งอย่างเดียวเพราะว่าผักบุ้งมีประโยชน์นะคะ สร้างเสริมวิตามิน เอนะคะ สายตานะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีข้าวด้วยนะคะ มาม่านะคะ มาม่าไข่ต้มสามเกลอค่ะเพื่อนๆ อุ้ยหิวไหมหิวไหมนะคะเพื่อนๆตอนนี้เวลา ก็ เที่ยงแล้วนะคะเพื่อนๆมารับประทานด้วยกัน เคเคก็มีข้าวนะคะเพื่อนๆนี่ไงข้าวนะคะเพื่อนๆหุงมาจากบ้านนะคะ เป็นข้าวที่หุงเองนะคะมาจากบ้าน ข้าวตราฉัตรนะคะเพื่อนๆถุงสีส้มนะคะฉัตรส้ม นะก็ได้รับเงินนะคะเขาเรียกว่าคนละครึ่งนะคะ จากรัฐบาลนะคะต้องขอขอบคุณรัฐบาลมาณที่นี้ด้วยนะคะที่ช่วยนะคะเขาเรียกว่าคนทำมาหารับประทานอย่างเคเคนะคะ เพราะว่าเคเคถึงแม้จะขายของ เขาเรียก luxury นะ แต่ว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆทำให้นะคะเขาเรียกว่า community ของเราหรือว่าสังคมของเรานะคะ ก็มีผลกระทบนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเช็คดูความเรียบร้อยว่าตัวเองสวยหรือยังนะคะ วันนี้วันวันนี้วันอาทิตย์นะคะเคเคก็ใส่เสื้อนะคะ สีแดงค่ะเพื่อนๆนะ เออเราก็ดู ดูไม่ขี้เหร่นะคะเพื่อนๆเราก็ดูใช้ได้นะ มาค่ะเพื่อนๆมารับประทานด้วยกันนะ เดี๋ยวเคเคต้องขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อย แซ่บ สดน้ำ เพื่อนๆเคเคนะไม่มีช้อนที่หรูหราอลังการเพราะว่า มาทำงานไม่ได้ ไม่ได้เอา ของดีๆมาใช้นะคะ มีช้อนพลาสติกก็กินนะคะช้อนพลาสติก เป็นยังไงแซ่บไหมเพื่อนๆขอกินข้าว หิวข้าวไม่ได้กินข้าวหลายวันเพื่อนๆ กินข้าวบรรยากาศดี บรรยากาศดีมีภาพเขียนเป็นฉากหลัง วันนี้เราไม่เอา แซ่บอย่าบอกใคร ขอเช็คไข่ดูก่อนว่าไข่ สุกหรือว่าไข่ตาเนี่ยอ๋อไข่สุกค่ะเพื่อนๆ หิวจนมือไม้สั่น วันนี้หิวข้าวมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่กี้มีลูกค้า เพื่อนๆไข่แดง ไข่แดงไข่แดง บำรุง หลังจากส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะคะเคเคไม่ค่อยสบายเพื่อนๆอาทิตย์นี้ดีขึ้น เคเคก็เลยต้องทาน ของร้อนๆที่มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผักเยอะเลย กินผักเยอะๆนะผักบุ้ง เพราะว่าจะได้ช่วงนี้สายตาไม่ดีเคเคก็มีปัญหาเจ็บตานะคะบางวัน อาจจะทำงานเยอะไปหน่อยแล้วก็ปวดลูกตาเจ็บตานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทานข้าวเที่ยงกันหรือยังคะวันนี้นะมีใครทานข้าวเที่ยงกันหรือยัง ถั่วฝักยาวซื้อมาสดๆเลยเมื่อเช้า ผักทุกอย่างนะคะล้างมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อน อร่อยอร่อย เพื่อนๆไข่ขาว ไข่ขาวเคเคเป็นคนที่มีความดันสูงด้วยค่ะเพื่อนๆความสูงตัวนี้ร้อยหกสิบ เดี๋ยวต้องไปลดให้เหลือร้อยห้าสิบห้าเพราะว่าจะไปฉีดยาเดือนหน้านะคะ ฉีดวัคซีนนะคะหนึ่งเข็มที่สี่นะคะแบบ วัคซีนเข็มสี่ เข้าผิดทาง มามา มามามา มากินข้าวด้วยกัน ดูซ้ายทีขวาทีนะคะ เออวันนี้เรารู้สึกว่าเราใส่เสื้อสีแดงดูโอเคนะ ปกหมวกนะคะเพื่อนๆดูไม่แก่นะ พูดเอาใจตัวเองตัวเองอายุห้าสิบกว่าปีแล้วแก่มากแล้ว แต่เป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ทำงานอยู่ เพื่อนๆมาเรียกมามามา ให้ปากเลอะไม่ได้นะคะเพื่อนทำงานอยู่ขายของ luxury เดี๋ยวลูกค้าว่า เรานั่งทานตรงนี้ไม่มีใครเห็นเพื่อนๆแม้แต่เพื่อนๆเห็นนะ ผักดีมีประโยชน์นะคะปลอดหวัดปลอดไข้ต่างๆเพราะว่าผักใบเขียวมีสาร คลอโรคอคลอใช่ไหมคลอโรฟิน เพื่อนข้าว เพื่อนๆจะรังเกียจคนที่ทานข้าวเสียงดังไหมเคเคปกติทานข้าวไม่เสียงดัง แต่ว่าเวลาเรากินโชว์เราต้องมีเสียง ทำ action หรือว่าเขาเรียก sound effect sound effect จะต้องดูดี กินแล้วจะต้องสู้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 มีเสียงดัง เพื่อนๆจะได้หิว ไม่ต้องไปห่วงเรื่องภาพเพราะ เพราะเรากินโชว์ ลองกินให้อร่อย เคเคต้องขอรบกวนเพื่อนๆช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามสำหรับเพื่อนใหม่ เพราะว่าเคเคตอนนี้ไม่ค่อยสบาย เกี่ยวกับสายตา กลัวว่าตาจะมองไม่เห็นเพื่อน ก็เลยเลยต้องทานผักเยอะๆบำรุงสายตาแล้วก็ตอนนี้ก็ ดื่มนมสดนะคะเพื่อนแล้วก็ไข่ แล้วก็ผักพวก green pepper yellow pepper แล้วก็ red pepper ค่ะเพื่อนๆจะช่วยให้ ช่วยให้เรื่องจะช่วย เรื่องสายตาจะช่วยเรื่องการมองเห็นค่ะเพื่อนๆนะคะ มาเลย ไข่ไข่ไข่ จะกิน ไข่ลูกหนึ่งเลยนะ จะกินทั้งลูก เป็นไข่เล่ไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ต้มสุก เพื่อนๆ ประสบการณ์ในการทำ YouTube ที่ผ่านมานะคะเคเคก็ เคเคจำได้ว่าเคเคเป็นคนที่ชอบปกหมวกเคเคเป็น คน แรกคนแรกๆที่ ใส่หมวกนะคะแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆพี่น้องใส่กันทุกคนเลย การใส่หมวก ช่วยเสริมบุคลิกของเรานะคะอีกทางหนึ่ง ทำให้เราดูเก๋ไก๋ ดูไม่แก่ เลียนแบบได้ไม่ว่านะคะเพื่อนนะ สิ่งใดที่เราทำแล้วไม่แก่เราทำไปเลย ไม่ต้องไปกังวล ไข่ ฟันเคเคก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนๆ ตอนนี้จะขอโซโล่มาม่า กลัวลิปสติกนะคะจะจะหลุด ลิปสติกยี่ห้อนี้ดีนะคะเพื่อนไม่หลุด เพื่อนๆไข่ต้ม ชักจะอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ สามารถทานมาม่าคำใหญ่ ลองดูจะเข้าปากเคเคได้ปะ <coughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียค่ะกินคำใหญ่ไปเลย แซ่บมาก แซ่บเหลือเกิน ชักจะอิ่ม เดี๋ยวแบ่งไข่ต้มไว้กินรอบเย็น มามามา เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ <coughs> ใครรู้สึกว่าหิว น้ำลายไหลหรือเปล่าเพื่อน คำศัพท์คำนี้นะคะพูดได้ น้ำลายไหลเป็นอาการที่ว่าอยากกินมากๆ เค เค ก็ถ้าเป็นช่วงวันหยุดของ เค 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 สามารถที่จะทำอาหารอร่อยๆมามาฝากเพื่อนๆได้ เค เคเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะ ไม่เก่งเออแต่ว่าเก่งเดี๋ยวชมตัวเองเดี๋ยวมันไม่ดีใช่ไหมเพื่อน ทำอาหารได้สวยหน้าตาสวยเลยกันนะเพื่อนเป็นคนที่คือรอบด้านเราช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มีความ มีความสามารถรอบด้านทำได้ทุกอย่างแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ perfect แต่ทำได้นะคะ ทำได้ดีกว่ากว่าหลายๆกว่าหลายๆคนนะคะเพราะว่าเคเคเป็นคนราศีเมษนะคะเกิดวันเสาร์ เป็นนักขายของนะก็ ขายทำงานบริษัทนะที่ขาย antique นะคะมาสิบกว่าปีแล้วค่ะเพื่อนๆเกือบยี่สิบปี และนะตอนชีวิตในวัยเด็กของเคเคนะคะก็เป็นแม่ค้านะคะไปขายของที่ตลาดนัดนะคะอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น เคเคเป็นแม่ค้าเคสามารถขายของที่มีราคาค่างวดไม่ว่าจะของ ราคาหนึ่งบาทยันราคาหลักล้านนะคะขายได้นะคะเพื่อนเพราะว่าคนเรามีความสามารถเรามีความรู้เกี่ยวกับ สิ่งนะคะสินค้าที่เราขายเราจะต้อง รู้นะคะ ว่าสิ่งที่เราขายนั้นคืออะไร ประวัติความเป็นมาอย่างไร ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร ข้อเสียเราไม่พูดแต่ข้อดีนะคะแล้วก็ มีความรู้ให้ประโยชน์ในกับนาผู้คนในชุมชนหรือเปล่านะคะก็ เราจะต้องรู้ original แหล่งที่มาอย่างเคเคขายภาพเขียนนะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะเป็นภาพเขียนมาจากประเทศนะคะ เวียดนามนะคะเพื่อนเป็นภาพเขียนมาจากประเทศเวียดนาม ก็หลักแสนบาทนะคะนี่หนึ่งแสนบาทค่ะเพื่อน เพราะว่าศิลปิน เป็นศิลปินมีชื่อจากประเทศนะคะเวียดนาม แล้วก็ชื่อ เงียนมินฟอกนะคะเพื่อน เป็น ภาพเขียนประเภทไหนก็คือ oil painting on canvas oil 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 painting on canvas แปลว่าภาพสีน้ำมันนะ วาดลงบนกระดาษที่มีชื่อว่า canvas canvas นะคะ และนะการใช้สี artist คนนี้ popular นะคะเป็นที่รู้จักนะคะ ไปทั่วโลก คอ ศิลปะนะคะเป็นศิลปินที่มีชื่อนะคะเงียนมินฟอกนะคะเพื่อน วันนี้เป็นวันอาทิตย์เคเคใส่เสื้อสีแดงนั้นเป็นสวยไหม นะคะก็ ใส่สีแดงเรียกพลังให้กับตัวเองค่ะเพื่อนๆเคเคเป็นคนวันเสาร์ถ้าแดงนี่ตัวนี้เสื้อตัวนี้เป็นสีแดงที่ออกหม่นๆเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับคนวันเสาร์คนวันเสาร์ต้องใส่เสื้อนะคะสีหม่นๆสีสีม่วงนะเป็นม่วงที่แปลกแล้วก็สี บานเย็นนะคะก็ได้นะคะเพื่อน คนราศีเมษเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถไม่ว่าหญิงหรือว่าชายนะคะถ้าเป็นคนที่เกิดราศีเมษแล้วเนี่ย เป็นคนที่สู้ขยันแล้วก็อดทนสูง คนวันอาทิตย์ก็เป็นคนที่ใจดีใจร้อนนะเป็นคนที่หนักแน่นมากๆแล้วก็เป็นคนที่ ใจร้อนแต่ว่าเป็นคนที่เข้าใจนะเข้าใจ ใน เข้าใจในความรู้สึกของคน อื่นด้วยนะคะเพื่อนๆก็คนวันอาทิตย์ มาสนับสนุนคนวันเสาร์นะคะเพื่อนคนวันเสาร์สามารถเป็นผู้นำอยู่แถวหน้าได้และมีเขาเรียก backup เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์จะดีมากเพราะว่าพื้นฐานดวงคล้ายกัน และก็เป็นวันพญานาคเหมือนกันเคเคเกิดวันเสาร์ เป็นคนที่เขาเรียกมีโชคใหญ่ลาภใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกมี เชื้อสายเป็นลูกหลานเลนหลนพญานาคอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนเกิดวันเสาร์ไหว้ขอพรขอให้เราใช่ไหมมีนะคะเงินทองไหลมาเทมาได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆขออนุญาตนะคะทานอีกนะคะคำสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวจะจบนะคะยี่สิบนาที ให้หยดไม่ได้นะเพราะว่าเราขายของ ไข่ใบนี้เก็บเอาไว้กินนะคะมื้อเย็น กินง่ายๆค่ะเพื่อนๆ กินง่ายเพื่อนๆกินเป็นขวดเลยน้ำวันนึงต้องกินให้หมด ขวดนี้นะเพื่อนเราไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำทีเดียวนะคะเยอะๆแต่ว่าเราต้องค่อยๆนะคะค่อยๆจิบ มันจะทำให้คอเราไม่แห้งนะคะเพราะว่าการที่คอเราแห้งไม่ดีนะเราจะ สามารถเป็นโรคหวัดอะไรได้นะคะเพื่อนๆคนที่คอแห้งนะคะจะ ติดเชื้อโรคได้ง่ายกว่าคนที่คอไม่แห้งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะวันนี้ เค เค ต้องขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาอวยพรเข้ามา สนับสนุนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ เพราะว่าเคเคเป็นคนที่ทำมาหากินนะคะ ไปวันๆนะเพื่อน ไม่ได้มีมีแค่มีบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ครอบครัวพื้นฐานก็ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยอาศัยว่าเราเป็นเด็กที่ขยันอดทน แล้วก็มุมานะนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าอายุก็ห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะเพื่อนๆชีวิตนี้เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายหรือมีประสบการณ์เยอะแยะมากมีความรู้สามารถสอนคนอื่นได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาหรือว่าการเรียนหรือว่าเขาเรียกว่าชีวิตประสบการณ์ชีวิตหรือประสบการณ์ในห้องเรียนหรืออะไรต่างๆ ก็ สามารถนะคะสอนเพื่อนๆได้ นะคะ แต่นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าประสบความประสบ เคเคหลังจากปีใหม่เป็นต้นมานะคะ ก็ ไม่ค่อยสบายนะคะเพื่อนกระสอบกระแสนะแต่จริงๆลุกลักษณะก็เป็นคนที่แข็งแรงนะแต่จริงๆไม่ไม่ไม่แข็งแรง แต่ว่าเราใจของเราแข็งแรง แต่ว่ากายอาจจะนะคะไม่ไม่สบายตอนนี้นะคะ แต่แล้วก็เคเคต้องขออวยพรให้ตัวเคเคเองก็ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพดีแข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมาอย่าให้ขัดอย่าให้ขาดนะคะขอให้ลูกร่ำร่ำรวยรวยสาธุสาธุสาธุนะคะ เพื่อนๆก็เช่นกันนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ ในการรับชมนะคะ Happy Sunday นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย